สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่แทรกเตอร์โอมนะครับวันนี้เราจะเปิดรายการใหม่นะครับรายการที่มีชื่อว่าอยู่บ้านเมียนาเข้าป่าดีกว่าครับทุกคนซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปไถผานเจ็ดแล้วก็ออกไปทำถนนกันนะทุกคนด้วยผานเจ็ดของ ซี เอ็ม ที แล้วก็ใบผานตรามาบินนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการปรับตั้งผานแล้วไปดูว่าสภาพแปลงรกขนาดไหนนะครับและที่ทำถนนเราจะมีเทคนิคยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ฝากไว้ด้วยนะครับน้ำยาบ้วนปาก สาม เค เค น้ำยาล้างคราบกระจัดคราบน้ำมัน สาม เค เค ของเจตาก็นะสั่งกันได้นะครับในเพจรถไถสายใต้ก็รถไถสายใต้อะไรออนไลน์สั่งได้ทั้งสองเพจเลยนะครับนี่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับช่วยอุดหนุนเจตาก็ด้วยนะผมไม่ได้อะไรหรอกแมวหมดนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกไปดูแปลงกันเลยนะครับว่าเราจะทำยากทำง่ายไงและผมเต้าแก่ซึ่งตอนนี้ลงพุงแล้วจะไถได้กี่ไร่วันนี้นะครับจะทำไหวหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยทุกคนไป
แต่จองโจทย์ อะไรแล้ว
ส่งเล่น
ต้องเล่น ที่บ้านเรานี่
สองร้อย
นี่ออกควายเราไปมันจะโบแล้วต้องลอย
เร่งเร่งโดูดู
ออกมาดูมา
ดู
ออกมาเลยสักทุกไม่เลย เล่นไปได้ อ๋อเจ็ดก็ไปเจ็ดก็ไป ก็ไป จะเตะรอดจะเตะรอดวันวันจะเตะรอด แต่บนไม่เบียไม่เบีย ออกไปทำงานนู้นต่อต้อยยังกลับมั่งเลยตาคนกลับยังไงยิกะเร็วทั้งโจทย์ที่นี่งานไม่ทำจะเตะรอด ไปได้แล้ว
เป็นตะมัน เอาละครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับการเข้าในสวนยางนะเราจะต้องถอดใบดันนะทุกคน ไม่ถอดใบดันนะครับเดี๋ยว ไปโดนยางเขานะจากที่เราจะได้เงินกลายเป็นเราต้องเสียเงินอีกนะครับ นี่ครับแปลงนี้นะครับไอ้นู้นไถไปแล้วยังเหลือแปลงนี้นะครับโอ้โหรกใช้ได้เลยนะผานเจ็ดเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เอาละครับลงสังเวียนหญ้าก็หนาใช้ได้เลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวหนึ่ง ปึ๊บ ใส่ตรงหน้า แม่เจอของแข็งเขาแล้วครับ มันกิ้งหมดเลยอ่ะขนาดฝารถใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ยครับหญ้าพืชคลุมนะหนึ่งหญ้าข้อแข็งนะครับ ไม่ค่อยลงนะผมบอกว่าไถยังไงก็ไม่ค่อยลงนะครับแต่ก็ต้องซ้ำอ่ะเพื่อให้หญ้ามันตายเนาะ แรง แม่ไม่ลงเลยทุกคน นะครับผลงานต้องมาก่อนนะครับ นี่ให้มันกินทีละสามลูก ทีละสามลูกก็ยังไม่ค่อยลงอ่ะ คลายออกคลายออก เวทกดแล้วแหละแต่ว่าตัวแขนข้างขวาของผมมันปรับไม่ได้ไง ไป ใส่ล้อซ้ายลงล่องนะครับทีสุดท้าย นี่เสร็จหนึ่งล่องนะครับ บอกได้คำเดียวว่าโคตรร้อน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนนานๆขับครั้งเนี่ยแต่อยู่บ้านเมียด่าออกมาทำงานดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็จะกลับมาขับเองแล้วนะทุกคนเพราะว่าผมได้ปลดประจำการคนขับออกไปหนึ่งคนแต่เดี๋ยวเรื่องอะไรใส่เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ฟังนะครับซึ่งบอกเลยว่าทุกคนจะโอ้โหมันทำแบบนี้กับพี่โอมได้ยังไงแต่ตอนนี้ชุ่มคอก่อน เนี่ยรอบไม่ถึงพันห้านะครับเราใช้ไถ เนี่ยครับไถที่แบบนี้ต้องใจเย็นๆนะทุกคนไม่ต้องรีบครับทำไปเรื่อยๆนะเอาผลงานเป็นหลักพอเจ้าของแปลงก็มาเห็นโอ้เรา ตรงไหนไม่ลงเราก็ถอยกลับไปเก็บไปซ้ำนะครับนี่แหละฐานงานจะเกิดแบบนี้แหละ ดูนะกล้วยทั้งนั้นเลยทุกคนกล้วยเถื่อนนะ ไม่ใช่กล้วยด่างนะครับกล้วยเถื่อนบ้านผมเรียกกล้วยเถื่อนคือใบมันจะเป็นจุดแดงๆกล้วยเถื่อนกล้วยเถื่อน ไปได้ไหมก็ลงไหม เออตะแคงตะแคงไป ข้ามห้วยนะครับแต่จะข้ามได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่อ๋อแข็งโป๊ก ว่า เหยียบหน่อยรอบพันห้าครับ โอ้ทุกคนเจ๊โทรมา ว่าไงจ้าตัวเอง
ฮัลโหล
ว่าปรือ
โอม
ฮะ
อยู่ไหนอะวันมาลุงเราโตไหมน่ะโอมนัดแกที่สามไม่แกว่าแกกาแกขึ้นไปบนควายมาไปเปิดตู้ไอ้เล่นๆว่ะโรนโรนขานวันนี้โรนนี่ก็นัดมาอยู่กันแล้วโรนนี่ติดลมแหละ
ใช่ นี่ถ้ามีเธอมานั่งข้างๆอ่ะถึงเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไถได้นะ
จริงเออแกจะคุยกันก่อนนะกันนั่นต่อไป
อืม <laughs> ตัวบอกแกว่าก็เล่นไปดักชั่วโมงนี่กำลังได้อย่างเลือดร่องด้วยแล้วนี่
อ๋อ บอกว่าเรียบจะสมงเต้เลยเข้าไปนะ
อืม เออ มันมันเราอะไร ข้ามห้วยนะครับตรงนี้ข้ามได้ไหม ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว กระทืบคันเร่งทุกคนเหยียบเหยียบ แล้วไปได้แล้วไปไป รอบพันห้าครับ เหยียบไป เหยียบไป
โอ้ยเจ็บเบียร์กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อน ไอ้ทักก่อน อ๋อ ขอบคุณครับ ครับ ครับขอบคุณมากลุงนั้นครับ ครับ มือแล้วครับ คือระหว่างกล้วยนะ ถ้าเป็นบางคนเขาก็ก็จะเว้นไว้แบบนี้เลยนะครับแต่สำหรับผมผมว่าตราบใดที่เรายังถอยเข้าไปได้เรายังเก็บได้คือเรายังไถได้อะ เก็บไปหมดทุกคน มันจะดูว่าเราฝีมือครับทำงานเรียบร้อยก็ที่แบบนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับเอาผลงานเป็นหลัก พอเจ้าของที่มาเห็นโอ้น้องนี่มันไถเรียบร้อยไถดีแปลงข้างๆมาเห็นโอ้อ่างกล้วยมันเก็บไว้หมดไถเรียบร้อยทีนี้แหละครับงานผ่านงานก็จะเกิดขึ้นทันทีเลย เคล็ดลับนะครับวิชาชั้นสูงทีสุดท้ายถ้าเกิดเราเห็น หัวโสดหัวร่องนะถ้าเกิดว่ามันเข้าไปไถได้นะครับเราเข้าไปเลยทุกคนเข้าไปไถหนึ่งทีนะครับไปดูมันจะทำให้เราดูมันจะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ จากที่มันเป็นเป็นรอยไถตรงนี้ไม่เสมอเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้นะสวยงาม ไป ตุ๊บช้าๆก็ได้ครับเพราะว่ามันข้ามร่องอ่ะเนาะ นี่ครับทุกคนเห็นไหมทั้งฝั่งโน้นฝั่งนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปได้อ่ะเก็บเลยครับแล้วมันจะดูสวยงามเรียบร้อยทุกคน อ่ะใส่ใบมีดทุกคนเสร็จเรียบร้อย ปึ๊บ นี่ครับจบแปลงเรียบร้อยนะครับทุกคน แหม่ เออเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันเลยนะครับจากไม่ได้ขับนานนะแต่เดี๋ยวสภาพร่างกายเราก็คงจะปรับตัวได้นะครับนี่เราก็ได้เงินสดมาเรียบร้อยนะครับแต่ขออย่างเดียวอย่าให้เมียรู้แค่นั้นแหละถ้าเมียรู้คือเราเกลี้ยงเลยนะเงินนี้เราเกลี้ยงเลยนะทุกคนเนี่ยครับทุกคนเทคนิคการไถถ้าเกิดเจอที่ยากรกก็หวังว่าทุกคนจะได้สาระความรู้ความสนุกและได้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับทำให้ตัวเองเป็นมืออาชีพเรื่องรถไถในที่สุดครับโอเคทุกคนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ แต่ไถขึ้นรูปไว้แบบนี้นะทุกคน นี่ครับพอเราไถขึ้นรูปแบบนี้แล้วเนาะเราจะกวาดเลยไม่ได้นะครับเราจะดันไม่ได้เราต้องเหยียบก่อนทุกคน ถ้าเกิดเรากวาดเลยอ่ะมันจะเป็นร่องนะครับเพราะว่าดินไม่แน่นบางทีมันมันเป็นหลุมอยู่มั่งมันเป็นไม้อยู่มั่งนะครับก็ให้เราเหยียบไปเหยียบมาก่อน หลายคนนะครับทำถนนแล้วพอไถขึ้นร่องเสร็จแล้วปาดปาดปั๊บเอ้ยมันไม่เสมอว่ะทำยังไงก็ไม่เสมอมันลุ่มลุ่มดอนดอนนั่นแหละครับพอเราไม่ได้เหยียบให้ดินมันแน่น เหยียบให้มันเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ลูบเลยและการลูบนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชำนาญนะก็ใส่เกียร์สโลสามก่อนเลยครับ การลูบนะเราต้องตั้งลำให้รถอยู่เสมอนะครับถ้ารถเราเอียงแบบนี้เวลาเราปัดมันจะเอียงนะพยายามตั้งลำให้มันเสมอครับ บางๆนะครับเก็บขอบบางๆตั้งใบมีดบางๆ เนี่ยครับทุกคนวิธีการทำถนนนะครับเอาลองเอาไปฝึกฝนดูนะไม่มีอะไรยากครับทุกคนไม่ยากจริงๆทำถนนนะถ้าเราเข้าใจทำนะ